ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทางเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ก็มีเข้ามาอีกหนึ่งขั้นนะครับตอนนี้ก็มาตั้งแต่เมื่อคืน กับปัญหาเกียร์ ตอนนั้นก็เข้ามานะครับไปเกี่ยวกับสตาร์ทไม่ติดนะ ก็ได้ลากมาแต่ตอนนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์มีปัญหาเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เกียร์ลากรอบนะครับไปลองเมื่อ เมื่อคืนกับลูกค้านะครับ วิ่งได้เกียร์เดียวเกียร์ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เกียร์ ลูกค้าบอกว่าเคยซ่อมมาแล้ว แล้วจะรื้อดูข้างในนะครับ กับไป Civic สามประตูแต่วางเครื่อง บี ยี่สิบมานะ ช่างมอสได้ ถอด solenoid ก่อนนี่นะถอดพวก solenoid
เกียร์เหมือนไม่เคยซ่อมนะ ดูจากสภาพละ ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่เคยซ่อม เออ มีอาการสั่นไอ เกียร์วืด อ่ะ แล้วก็รถไม่วิ่งเลย เดี๋ยวจัดการให้คันนี้เดี๋ยว หรือตรวจสอบก่อนว่าอะไรเสียนะครับ ได้ ผ่าเกียร์มาแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่เจอสาเหตุนะว่า หม้อไหนผ้าคลัตช์หมดนะ ผ้าคลัตช์ใช้ได้ทุกแผ่นนะ ไม่มีหมดนะแล้วก็ไม่ไหม้ด้วย แต่เจอ เจอโอลิงนะ โอลิงแข็ง นะ คันนี้ก็ทำตามงบนะลูกค้า บอกให้ save คันนี้ก็จะมีเปลี่ยน ชุดโอลิง นะชุดโอลิงล้างสมอง อ่าเปลี่ยน เปลี่ยนโอลิงใหม่ให้แต่ผ้าคลัตช์เดิมนะ ทำตามงบนะ ลูกค้าไม่มีตังค์ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อมให้ แล้วล้างใหม่ ให้นะโอลิงแข็ง อ่า เผื่อแรงดันรั่ว ในลูกสูบรั่วอย่างเงี้ยก็ไม่อยู่ อัดไม่อยู่ก็ทำให้เกียร์ไม่วิ่งได้นะสันนิษฐานเป็นอย่างนั้นนะ โน่นหม้อหนึ่ง เหมือนกันผ้าคลัตช์สวยนะ ไม่มีไหมเลย มีทุกแผ่น กองก็ นิดหน่อยตันนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวรื้อสำรองล้างเปลี่ยนโอลิง เช็คโซลินอยด์ทีนึงไฟไม่โชว์ด้วยนะคันนี้ ปัญหาก็คือไฟไม่โชว์ นะเดี๋ยวช่างงอจัดการให้ กับใน ซี อาร์ วี คันที่รื้อเกียร์มา เกียร์ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อาการก็ยังเหมือนเดิมอยู่ นะ หนึ่งไปสองไม่มีลากรอบเป็นเกียร์เดียวนะครับ ตัวนี้ ที่เกียร์ที่ทำไปก็คือเปลี่ยนแต่ชุดโอริงนะครับผ้าคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะตัวนี้แต่ยังไม่เจออาการ ตอนนี้ก็เอาลิ้นปีกมาลองแล้ว ก็ยังไม่จบนะครับ ก็มาเจอ กล่องเหมือนน้ำเข้ากล่องนะเดี๋ยวจะหากล่องมาลอง ก็ดูสภาพข้างในกล่อง ครับตัวนี้น็อตถอดไม่ออก นะ ดูนะครับเนี่ยน้ำเข้ากล่องเลย นะสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากกล่อง อี ซี ยู หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเอากล่องมาลอง เนี่ยพวกลิ้นปีกลิ้นอะไร เซนเซอร์ก็หามาลองหมดละ กลัวน้ำเข้ากล่องแล้วเกียร์ไม่เปลี่ยนนะ โอเคเดี๋ยวหากล่องมาลองให้ครับกับ สามดอ ครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ กับปัญหา เกียร์ไม่เปลี่ยนก็หลายวันเลยนะครับเพิ่งเจอสาเหตุเพราะว่า ไฟลูกเครื่องก็ไม่โชว์นะครับไฟ ลูกเครื่องก็ไม่โชว์ที่เจอสาเหตุ ก็คือตัวนี้ครับ นี่เลย speed sensor ก็คือมันทำงานขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะ เนี่ยครับ ไฟก็ไม่โชว์ นะ ตัวนี้เอา
ฝากไว้ของคุณมอส
ครับครับ วางไว้ เนี่ยเกียร์ก็เอามาลอง ก็ไม่หายครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้เดี๋ยวจะเช็ค ว่ามีรั่วมีซึมไหม อันนี้ก็รื้อเกียร์ลงนะครับหรือผ่าดูข้างใน ผ้าคงผ้าคลัตช์ก็ยังดีครับเปลี่ยนแต่ชุดซ่อมนะชุดซ่อมก็โอลิงแข็งก็เลยเสนอลูกค้าให้เปลี่ยน ชุดซ่อมไป ครับ นี่เลยปัญหา ครับตัวที่เป็นปัญหาก็คือ speed sensor ไฟฟ้านะครับมีปัญหา ก็คือเวลาออกตัว มันจะไม่ขึ้นนะเพราะเวลาเราวิ่ง ลากไปเรื่อยๆมันจะเด้ง อ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ กับ เกียร์ไม่เปลี่ยนหนึ่งไปสองนะครับ ในเครื่องมียี่สิบนะครับ ท่านใดที่เจออาการนี้ก็ต้องดูที่ speed sensor ก่อนนะครับ ดูเข็มไมล์ก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม